ครับนะก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะไอ ไปทดสอบนะครับ กับไออาชีพที่ถูกลืมนะครับ นะตัวนี้ขายนะครับ สี่พัน กว่าบาทนะแฟร์เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเย็ดเค ปัจจุบันนี้ลงมาเยอะแล้วนะครับรีบขายนะครับใครที่มีนะยิ่งปล่อยนาน <laughs> ยิ่งถูกลงนะครับ ไอ ดี นะครับ มันไม่ได้ขึ้นนะมันไม่ได้ขึ้นมาทองนะ ยิ่งนานยิ่งยิ่งลงนะครับนะถ้าใครมีก็ ลิงก์ใต้คลิปผมคลิป ผมแปะไว้นะครับก็ส่งไปในเพจได้นะครับตัวนี้ผมขายนะครับ สี่พัน กว่าบาทเมลล้วนเลยนะครับเมลอย่างเดียวเลยนะครับไม่ได้ผูกกับอะไร โอเคนะ มันเป็นซุปโนนะครับตัวนี้เป็นซุปโนนะแต่ผมอยาก อยากลองอาชีพที่ถูกลืมนะครับงั้นก็คือ อาชีพบาทนะครับนี่ สมัยก่อนนี่ผมบอกเลยว่ายอดฮิตเลยนะครับอาชีพนี้ ก่อนก่อนยังไม่มีคลาสสี่นะครับก่อนมีถึงคลาสสามนะอาชีพนี้ผมบอกเลยว่ายอดฮิตสุดจัดประหลาดบอกนะครับ อันนี้คือตั๋วที่แจกฟรีเมื่อวานนะ เอาไปบวกพวกไอ้ ของธรรมดาได้นะครับ แล้วก็ไปจ้างขายได้นะครับ แนะนำเสื้อนะครับที่จะบวกนะครับ เสื้อนี้นะครับแพงสุดนะ แต่ผมยังไม่ได้ทำเลยนะครับ ไม่ยังยังยังไม่ว่างนะครับ เสื้อตัวไหนนะ เสื้อที่แพงที่สุดนี่นะครับ เป็นเสื้อตัวนี้นะครับจะแพงสุด เดี๋ยวผมดูก่อนไอ้ที่ยังไม่เจาะนี่นี่นี่เสื้อตัวนี้ แพงสุดนะครับดูคนบวกสิบสองเพียบนะครับ <laughs> นะคนบวกคนบวกเยอะมากนะครับไป ตัวนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายท้ายคลิปแล้วกันเดี๋ยวผมจะไปลุยพวกมินิพวกอะไรให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับมันสนุกนะ แต่ตัวนี้มันต้องมีรูนนะครับ มีรูนเต้นนะครับสามารถฮิวด้วยเต้นด้วยไปด้วยนะครับ นะต้องมีนะครับรูนเต้นนะอันเดียวจบเลยนะครับรูนอื่นไม่ต้องสนใจขอแค่รูนเดียวพอนะครับเอ้ยมีสองรูน รูนหนึ่งคือลดไล่นะครับไปลุยกันนะครับอันนี้ กดธาตุได้เหมือนธนูเลยนะครับไปหาลูกธนูมา เปลี่ยนเป็นลูกธนูให้หมดนะครับข้างบนนี้นะครับเห็นไหม นี่อันนี้เป็นธาตุดินนะ เราต้องเอาธาตุดินโจมตีนะครับมันเป็นธาตุลมนะครับ ปัจจุบันนี้แฟร์ลงมาเยอะมากนะครับแฟร์แปดสิบเก้าสิบ ผมขายอยู่ สี่พันกว่าบาทนะครับเฮ้ยเจอแล้วครับ นี่เห็นไหม ถ้าเราไม่มีรูนอ่ะเราจะกดเต้นปุ๊บแล้วก็ปล่อยฝนไม่ได้นะครับมันจะมันจะทำได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งแค่นั้นนะครับแต่อันนี้คือ เห็นไหมฮิวไปด้วยนะครับฝนตกไปด้วยนะครับ โอ้โหดูดูความไวนะครับอันนี้คือของผมลดไล่เยอะมากนะครับ ดูปึ๊บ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 โอ้โห ไวนะครับเนี่ย ทำเป็นเล่นนะครับ ของบวกสิบห้าผมยังไม่ได้ย้ายมาสองชิ้นนะครับประดับนะ เฮ้ยเอาเรื่องนะครับมาต่อไปนะครับ เฮ้ยมันนะครับเนี่ย อันนี้เป็นธาตุไฟอันนี้เป็น ต้องกดธาตุไฟนะเลือดเขาจะได้ไม่รี ล่ามินิผมบอกเลยว่ามันนะครับ แล้วลงพวกไอ้ ดันอะไรเนี่ยเพื่อนชอบนะครับ เพราะว่ามันฮิวตลอดเลยอะนะมันฮิวตลอดเลยครับแต่ผมจะกดมือนะครับมันจะได้ไวอ่าผมจะลองความไวสูงสุด เฮ้ยผมลืมกดธาตุไฟโอ้โหผมก็ว่าอยู่ ทำไมมันเบาจังเลยอ่ะ ดูดูครับดูเกือบ แปด เอ็ม ตรึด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 ดอกละ แปด เอ็ม นี้มันตกทั้งหมดสิบดอกก็ แปดสิบ เอ็ม โอ้โห <laughs> นะ ประมาณนั้นนะครับคิดคำนวณประมาณนี้นะ ผฝนอ่ะเราปล่อย skill ครั้งหนึ่งมันจะตกสิบ สิบครั้งนะครับ นะ อันนี้ก็ดีนะครับ เห็นไหมดีมากนะครับ แต่ไม่รู้ว่า มันจะ stun ผมหรือเปล่านะครับต้องเอาซุปโนไปนะครับตัวนี้ ไม่น่าได้ผมว่าไม่น่าได้นะแต่ลองดูก็แล้วกัน ว่าไม่น่าได้ต้องเอาซุปโนไปนะครับ เพราะมันโดน stun เอ้ยมันโดนสะท้อนไม่ใช่ stun สะท้อนสะท้อนด้วย stun ด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นซุปโนอ่ะมันมันมี skill กดหายล้างได้นะครับ โอ้โหกดพิษ <coughs> อันนี้กดเป็นธาตุไฟแล้วกันนะ ผมต้อง ผมต้องกดไวๆนะ เห็นไหมไวมากนะครับเห็นไหมสตันแหละ ไม่ได้ครับต้องไปซุปโนสตันอยู่อย่างนี้แหละจนหลับอ่ะ <laughs> ไม่ได้ ต้องเอาซุปโน ต้องเอาซุปโนนะครับมาไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรนะ มันก็พอใช้ได้อยู่ เดี๋ยวผมลองเอาไปลงดันใหม่ดูไหวไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ยว่าน่าจะไม่ไหวนะ เอออันนี้น่าจะ น่าจะไหวอ่ะ เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับ สเต็ปหลบเอานะครับ ไปยืนชนไม่ไม่น่าไหวนะยืนชนต้องหลบเอาอะ ต้องกดมือผมจะกดมือเอานะครับ แต่ถ้าเป็นซูปโนเนี่ยเปิด auto เลยครับ นะมันไม่ท้าทายนะครับมันเบื่อนะ เล่นอาชีพเดียวมันเบื่อมาผมเต้นเลยเต้นโชว์เลยนะครับ เฮ้ยอันนี้ธาตุน้ำเพื่อนๆธาตุน้ำตัวไหนเนี่ย ต้องหลบต้องเดินหลบ โอ้โหไม่ทันนะครับ ยังไม่ชินยังไม่ชินนะครับ ผมต้องกด มือเอานะครับเพราะว่ามันเดี๋ยวมันโดนสตัน โอเค อ่าผมจะปล่อยฝนลงก่อนเลย เห็นไหมเราต้องปล่อยก่อน ไอ้เราต้องมีสเต็ปนะครับเออมันต้องมีสเต็ป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายได้เนี่ยเห็นไหมก็จบได้นะครับเย็ดเค นะต้องมีสเต็ปนิดหน่อยไม่เหมือนซูปโนนะครับเปิด auto เลยนะ <laughs> เป็นซูปโนนี่เปิด auto ได้อยู่นะครับ อันนี้เราต้องมีสเต็ปวางฝนดีๆนะครับนะ มันก็ได้อยู่ โอ้โหนิดเดียว โอ้โหผมขาดอีกนิดเดียวนะครับเมื่อกี้เกือบได้นะครับ โอ้โหอุตส่าห์ใช้สเต็ปแล้วนะครับอันนี้คือลงครั้งแรกนะครับมันก็อาจจะ มันก็อาจจะไม่ไม่โหดนะครับ ถ้าผมเอาซูปโนมานี่ auto เลยนะครับทิ้งเลย ปล่อยฝนทิ้งไปปะ อ่าพอมันลงมาปุ๊บบึ้ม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 รอเลยครับ นี่ เฮ้ยหลบหลบหลบผมลืมหลบ <laughs> ลืมหลบนะครับต้องขอไปด้วย ลืมหลบลืมหลบ กระตุกด้วยนะเนี่ย นี่ได้นะครับเย็ดเค นี่ตัวต่อไปนี่แหละมันจะยาก นี่ออโต้ฝนไว้เลยผมอะ เฮ้ยนิดเดียวเฮ้ยตายแล้วครับตายแล้วเฮ้ย เหลือตัวเดียวแล้วครับ เดี๋ยวผมรีรีเลือดผมออกมาก่อน แป๊บหนึ่งนะครับ ใจเย็นๆ สเต็ปยังไม่เทพพอนะครับ เฮ้ยตัวนี้ธาตุลมดีกว่า เพราะอันนี้ไรอันนี้ธาตุลมเราต้องกดไป กดธาตุลมตี มันกระโดดด้วยนะ ไม่เป็นไรตัวนี้สบาย จบครับเอ้ยแต่ไปซุปโนผมนี่ออโต้แล้วนะครับ ก็จบได้นะครับนะ <laughs> ลำบากหน่อยนะครับ อาชีพในตำนานนะครับ สมัยก่อนนี่คนฮิตมากนะครับอาชีพนี้ แต่ถ้าทำดีๆผมว่าได้นะเนี่ยขาดประดับ โอเคนะครับ ก็มีประมาณนี้เราไปดู status นะครับมันอัพง่ายนะครับ ลง Dex นะครับ ที่เหลือลงอะไรก็ได้นะครับนะหรือจะลง Vit หรือจะลง Int แล้วแต่เรานะครับลง Dex ให้เต็มก็พอนะครับ ส่วนของนะครับกีตาร์นะครับบวกสิบห้านะครับใส่การ์ดตัวนี้นะครับ นี่ใส่การ์ดตัวนี้ สองใบนะครับ ส่วน ส่วนฝั่งซ้ายนี่ก็ใส่ตามผมเลยนะครับ ตีไกลนะครับใส่เหมือนสไนนะ แต่แนะนำนะครับตัวนี้มันต้องมีเจาะเกาะด้วยนะครับ เจาะเกาะให้มันได้สัก ร้อยร้อยยี่สิบขึ้นก็ได้นะครับต่ำๆเลยนะครับร้อยยี่สิบร้อยสามสิบก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะครับ ประมาณนั้นนะครับรูนที่จำเป็นนะมีอยู่สองอัน สองอันนะครับ รูนนี้นะครับ นี่ แถวสามนะครับเพราะว่าเราจะเต้นฮิวไปด้วยนะครับ ต้องหาให้ได้แถวสามนะครับอีกอันก็เป็นรูนตัวนี้นะครับลดไล่นะครับ ลดไล่ของ skill ฝน แค่นี้นะครับ อ่าอันนี้คือ skill นะครับ ไอ auto ผมใส่แค่อันเดียวนี้นะครับแล้วก็กดมือเอา กดมือจะไวกว่านะ ประมาณนั้นนะครับคลาสสี่ไม่จำเป็นเลยนะ คลาสสี่ผมไม่ได้เอามาใช้สักอันเลย ไม่ค่อยได้จำเป็นนะครับคลาสสี่ กับอาชีพนี้นะครับนะก็ใครที่สนใจนะครับหรือมีนะครับแฟร์ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ขายอยู่ สี่พัน กว่าบาทนะครับใครสนใจก็ไปดู ในเพจได้นะครับผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ